ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเลยนะคะ กับช่อง มักเด้า Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมนะคะ การจัดสวนของบ้านเรานะคะ ในงบนะคะ ไม่รู้ว่าจะจบสิ้นราคาที่เท่าไหร่นะคะอันนี้คือเราก็ได้จ้างช่างนะคะ ในเขตอำเภอของเรานะคะ มาทำนะคะ ซึ่งนะคะราคานะคะจะรวมปรับพื้นที่นะคะ แล้วก็จะเป็นการรวมตกแต่งนะคะ แล้วก็จะเป็นรวมการเราจะปูหญ้านะคะ เราจะทำตกแต่งสวนของเรานะคะ ในบ้านของเรานะคะ ที่เราเคยลงให้ดูนะคะว่าบ้านของเรานะคะ นี่คือจะเป็นบริเวณด้านของบ้านของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงให้เพื่อนๆดูนะคะ รีวิวนะคะว่าเราจะหมดงบเท่าไหร่นะคะ กับการจัดสวน และนี่นะคะก็คือสถานที่นะคะ ตรงที่เรานะคะจัดจัดสวนนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือช่างนะคะก็คือได้ทำนะคะการจัดเตรียมสถานที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแรกนะคะก็จะรกๆหน่อยนะคะเราก็จะมีหญ้ามีอะไรต่างๆนะคะ จะเป็นพวกเศษหินเศษหญ้านะคะ คือตอนนี้นะคะช่างนะคะก็ได้ทำการนะคะตัดเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะปลูกต้นไม้แล้วนะคะ ซึ่งต้นไม้ของเรานะคะ เราจะใช้ไทรเกาหลีนะคะ ซึ่งทำเป็นระเบียงบริเวณหน้าบ้านนะคะ แล้วเราก็จะปลูกหญ้านะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมนะคะ ขั้นตอนการปลูกต้นไม้และการปลูกหญ้านะคะ และเราจะสรุปยอดนะคะว่าเราใช้งบไปทั้งหมดกี่บาทนะคะ รวมทั้งค่าแรงและค่าของนะคะ เราจะสรุปให้เพื่อนๆฟังนะคะ ในท้ายคลิปนะคะ และนี่นะคะก็คือสถานที่นะคะ ตรงบริเวณหน้าบ้านของเรานะคะ ซึ่งช่างนะคะก็ได้เตรียมนะคะ แล้วก็ขุดเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะลงไทรเกาหลีนะคะ ซึ่งเราจะทำเป็นรั้วนะคะ เพราะว่าเราชอบเล่นน้ำนะคะ เราซื้อสระเล่นน้ำมานะคะ แล้วก็แบบว่าเขินๆนิดนึง เราก็เลยแบบว่าเอาไทรเกาหลีมาตกแต่งนะคะ แล้วก็จะทำเป็นบริเวณนั่งเล่นนะคะ เป็นบริเวณจัดสวนนะคะ ไว้ปิกนิกปาร์ตี้กับพวกน้องๆแดนเซอร์นะคะ ในยามเวลาว่างนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ เราไม่สามารถที่จะไปงานได้นะคะ เราก็เลยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ ซึ่งเราจะจัดเองมันก็ไม่สวยนะคะ เราก็เลยแบบว่าจ้างนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันต่อไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็คือแบบว่าลงต้นไม้นะคะ ลงอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะนี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะไอ้นี่คือจะเป็นช่างเขาออกแบบให้นะ ก็คือเราก็ได้ไม่ไม่ได้มีความรู้เรื่องสวนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือเป็นพี่เขาออกแบบให้ทั้งหมดนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังจะปรับพื้นนะคะ แล้วก็จะปูหญ้านะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราต่อไปนะคะ เราจะพาเพื่อนๆนะคะ พาชมการปูหญ้านะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ทำการลงดินแล้วนะคะ เตรียมที่จะปลูกหญ้าแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการช่างนะคะ เขาก็กระจายดินกระจายดินนะคะ เป็นดินที่ช่างเขาเตรียมมานะคะ ทางร้านเขาเตรียมมาค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะคะ ว่าตอนปูหญ้าเสร็จนะคะ จะสวยแค่ไหนนะคะ และเราจะมาสรุปยอดนะคะว่าท้ายคลิปนะคะว่าเราใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะคะ รวมค่าช่างนะคะ แล้วก็จะเป็นค่าของนะคะ รวมทุกอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะสรุปให้ท้ายคลิปนะคะสำหรับใครอยากมีสวนสวยๆนะคะ ก็สามารถติดตามได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะเริ่มปูหญ้าแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเอ้ยคะอันนี้หญ้าหญ้าที่เขาใส่ขึ้นหญ้าอีหยังคะนี่ หญ้าอีหยังก่อนคะ นวลน้อย อันนี้หญ้าที่เราปลูกนะคะ เป็นหญ้านวลน้อยนะคะ ทางร้านนะคะเขาจะมีหญ้าหลายชนิดมากเลยนะคะ แต่ว่าบ้านเรานะคะ มันค่อนข้างที่จะแสงแดดแรงนะคะ เราก็เลยใช้หญ้านวลน้อยนะคะ เพราะหญ้าชนิดนี้นะคะ ที่เราศึกษามานะคะ เป็นหญ้าที่ทนต่อแดดมากๆเลยนะคะ และเป็นที่นิยมนะคะใน บ้านเรานะคะ ที่ใช้หญ้านวลน้อยในการปลูกนะคะ นี่ค่ะ และนี้นะคะ ช่างก็ปูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้พื้นที่ไปทั้งหมด ห้าสิบห้า ตารางเมตรนะคะ ในการปูหญ้านะคะ ซึ่งหญ้านะคะช่างนะคะคิดเป็นตารางเมตรละ เจ็ดสิบห้า บาท รวมค่าแรงค่าทุกอย่างนะคะ ก็คือในราคาที่ตารางเมตรละ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ส่วนต้นไม้นะคะก็จะคิดเป็นราคาต้นนะคะ แต่ละประเภทนะคะ เราจะลงไว้ให้ในบิลนะคะว่าต้นไม้มีอะไรบ้างนะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ เนี่ยแหละค่ะก็คือการจัดสวนของเรานะคะ ในงบราคานะคะที่ แปดพันห้าร้อย กว่าบาทนิดๆนะคะ ซึ่งรวมทุกอย่างเลยนะคะ เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ก็คือช่างนะคะ เขาจะเป็นคนทำให้ทุกอย่างเลยค่ะ เราแค่รอจ่ายตังอย่างเดียวนะคะ แล้วก็เป็นการเลือกต้นไม้นะคะ อันนี้ซึ่งเราเลือกเองนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตัวนะคะจะเป็นคนที่ชอบไทรเกาหลีมากๆเลยนะคะ เราก็เลยเน้นไทรเกาหลีนะคะ เพราะว่าเวลามันโตขึ้นมานะคะ มันจะดูเขียวและดูสบายตาดีค่ะ ส่วนหญ้านะคะก็คือปูเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทั้งหมด ห้าสิบห้า ตารางเมตรนะคะ โชคดีนะคะที่พอหลังจากที่ปูเสร็จนะคะ เช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ ฝนตกนะคะ ก็เลยแบบว่าเราไม่ได้รดน้ำนะคะ ซึ่งการดูแล ของหญ้าตัวนี้นะคะ ก็จะดูแลง่ายนะคะ ก็แค่จะต้องรดน้ำนะคะ อาทิตย์แรกนะคะ จะเป็นเช้ากลางวันแล้วก็เย็นนะคะรดน้ำสามเวลาในอาทิตย์แรกค่ะ แต่อาทิตย์ต่อมานะคะ ก็จะรดแค่ตอนเช้าแล้วก็เป็นช่วงบ่ายๆนะคะ หรือว่าเป็นช่วงเย็นนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะก็คือการจัดสวนนะคะ ในงบราคา แปดพัน นิดๆนะคะ ในงบหลักพันนะคะ แต่ว่า สวยงามนะคะ ก็คือไม่ได้สวยงามอะไรมากมายนะคะ แต่ในความภาคภูมิใจของเราก็คือ นะคะ การจัดสวนของแต่ละคนก็จะมีไอเดียที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ละคนก็คือจะไม่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ และนี่นะคะก็คือสวนนะคะ ในงบราคา แปดพัน กว่าบาทนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเคลื่อนไหวข่าวสารต่างๆของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะหาแบบบ้านสวยๆ เกี่ยวกับบ้านเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับบ้านนะคะ มาแนะนำและมารีวิวให้เพื่อนๆชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ